เฮ้ยเพื่อนวันนี้เราไปแกล้งน้องอ้อยดำกันไหมปะปะ เฮ้ยอ้วนดำทำอะไรอยู่อะปาดิมันไอ้อ้วนดำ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 เฮ้ยกูมา
นักเรียนคะ เมื่อกี้เสียงดังอะไรคะ เสียงดังทั่วเลย เกิดอะไรขึ้นคะนักเรียน เกิดอะไรขึ้นคะ หลง เกิดอะไรขึ้นคะ
ไม่มีอะไรหรอกครับครูครับแค่เล่นกันเฉยๆครับ ร้องไห้ทำไมอ้วนดำ
ก็หนูเป็นอะไรคะ
เพื่อนแกล้งครับ
คนไหนแกล้งหนูคะ
หลงครับ
หลง หนูแกล้งเพื่อนทำไมคะ
ก็เขาทั้งอ้วนทั้งดำครับ
นักเรียนคะ นักเรียนอยู่ด้วยกัน นักเรียนต้องรักกัน เข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับ
ไม่แกล้งกันนะคะ ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ ต้องอยู่ด้วยกัน ต้องรักกัน ไม่รังแกกันนะคะ ต้องเคารพเพื่อนนะคะ เราต้องรักกัน สิ่งไหนคุยกันได้ก็ควรที่จะคุยนะคะ โอเคไหมคะ อ่า โอเคนะคะ ต้องรักกันนะคะ
ขี้ฟ้อง
หลงมีเงินเท่าไหร่เอามาดิ เออเอามาดิ
มีเงินแค่สี่สิบบาทครับพี่ไม่พอกินพอใช้หรอกครับพี่
ไม่สนจะเอา
ไม่เอาไม่ได้หรอกครับ
จะเจ็บตัวได้ไง เฮ้ยทำอะไรกันน่ะ ยุ่งอะไรด้วยวะ เออยุ่งอะไรด้วยวะ พี่ผมไม่ยอมให้พี่ทำอะไรเพื่อนผมหรอก อย่ามีเรื่องเหรอ พี่อย่าทำเพื่อนผมเลย พูดอย่างนี้บอลหาเรื่องซะแล้ว ผมไม่กลัวพี่หรอกเข้ามาเลย
โก้ใส่แมสก่อนเดี๋ยวจะติดโรคนะ
โอเคจะได้ไม่ต้องเป็นโควิด อย่ายุ่งกับเพื่อนผมอีกนะ
เป็นไรมากไหม ไม่เป็นไรหรอก โอเค ก็
อะไร
ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรเพื่อน เราเจอกัน
น้องหลงล้อเลียนน้องโก้ตลอด เพราะรูปลักษณ์ภายนอกของโก้ นั่นเป็นการไม่เคารพโก้เลย แต่ท้ายที่สุดโก้ก็ยังเคารพหลงในฐานะเพื่อน และเข้ามาช่วยหลงในตอนที่เกิดปัญหา การรู้จักเคารพผู้อื่นจะทำให้เรามีมิตรที่ดี